ตอนนี้เรือกำลังออกไปเนาะนักท่องเที่ยวลงเรือดินเนอร์แล้ว มันยังรอเรือต่อไปเลยท่านผู้ชมโอ้โห คนอินเดียเนาะท่านผู้ชมเนี่ยคนอินเดียเขาเจ้าก็มา ตอนนี้เรือกำลังวิ่งมาเนาะ เมลิเดีย นี่แต่เมื่อก่อนสิลำน้อยมื้อนี้ลำใหญ่มา โอ้เมลิเดียมีสองลำเนาะท่านผู้ชม นี่ โอ้โห มองนี้จะได้บรรยากาศสวยงามมากเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ สุดยอดสุดยอด ตอนนี้เขาเจ้ากำลังจัดระเบียบเรียบห้อยเนาะ เดินลงเดินลงลงเรือเนาะท่านผู้ชมเนาะ เขาเจ้าเปิดลงสองทางเลยเนาะ สวัสดีครับท่านผู้ชมเขยภูไทพากินพาเที่ยวมามาชมท่าเรือที่สองของไอคอนสยามเนาะ เขยภูไทมาเที่ยวบ่อยๆ มาทำคอนเทนต์บ่อยๆ ก็ยังเยอะเหมือนเดิมเนาะท่านผู้ชมเนาะโอ้โห คนผิวคนสีผิวดำก็มีเด้อมื้อนี้ท่านผู้ชม เขยภูไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ทักทายได้เด้อท่านผู้ชม ตอนนี้เรือกำลังออกไปเนาะนักท่องเที่ยวลงเรือดินเนอร์แล้ว มันยังรอเรือต่อไปเลยท่านผู้ชมโอ้โห คนอินเดียเนาะท่านผู้ชมเนี่ยคนอินเดียเขาเจ้าก็มา
También ustedes tienen un poder adquisitivo mayor que nosotros. Somos los salarios más baratos en España. Andalucía y Canarias. Claro, cuando venía la península, a los venezolanos cuando vienen aquí dicen que barato, que comer un canario, que barato, claro. Claro, pero el salario que tú tienes
ตอนนี้เรือกำลังวิ่งมาเนาะ เมลิเดีย เรือใหญ่นี่ เมลิเดียนี่เปลี่ยนเรือลำใหม่ท่านผู้ชมนี่แต่เมื่อก่อนสิลำน้อยมื้อนี้ลำใหญ่มา กำลังล่องเข้ามาเลยนี่ เยอะมากๆเลยท่านผู้ชมโอ้โห เมลิเดียเปลี่ยนเรือลำใหม่เมื่อก่อนที่ลำน้อยกว่านี้มันนี่ลำบักใหญ่เลย โอ้เมลิเดียมีสองลำเนาะท่านผู้ชม นี่ ลำเล็กนี่กำลังล่องมา แต่มันจะไปเทียบ ไปเทียบเรือกันเนาะแล้วมันก็จะเปิดประตูลวงเข้าหากันเด้อท่านผู้ชม โอ้โหเขาเจ้าจะเปิดประตูลวงเข้าหากันเนาะ นี่เมลิเดียลำนี้จะใหญ่มากเลย แต่ลำเล็กจะไปเทียบท่า โอ้โห สุดยอดมากจริงๆ มองนี้จะได้บรรยากาศสวยงามมากเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ สุดยอดสุดยอด ตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังยืนกันแบบเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยท่านผู้ชม
เรียนลูกค้าคนสำคัญทุกท่านคะ
เขากำลังเรียงแถวกันเนาะ
ไอคอนสยามขอความร่วมมือเว้นระยะห่างจากบ่อน้ำพุในการรับชมการแสดงระบำสายน้ำ
โอ้โห
ณ บริเวณที่กำหนด เพื่อป้องกันความเสียหายในทรัพย์สินของท่าน
แตกยั่วยั่วเลยเนาะท่านผู้ชมนี่
ค่ะ Dear valued customers, before the
ดู เยอะมากจริงๆ ตอนนี้เขาเจ้ากำลังจัดระเบียบเรียบห้อยเนาะ เดินลงเดินลงลงเรือเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้โหสุดยอดมาก คนเฒ่าคนแก่ก็มาเด้อท่านผู้ชมเด้อ มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์วันที่ยี่สิบกันยายนสองห้าหกเจ็ดเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห ตอนนี้เขาเจ้าก็ทยอยลงเรือ เมลิเดียสองลำเลยท่านผู้ชมมาเทียบกัน มาจอดเทียบกัน ไกด์นำเที่ยว เยอะมากเลยมื้อนี้ โอ้ เขาเจ้าเปิดลงสองทางเลยเนาะ เยอะมากจริงๆ ตอนกลับขึ้นมาเนี่ยเขาจะกลับขึ้นมา สามทุ่มเด้อท่านผู้ชมเขาจะล่องไป สะพานพระรามแปดและลงเอเชียติกเนาะท่านผู้ชมล่องลงเอเชียติก เขยภูไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ทักทายได้ คลิปนี้จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณครับ